อีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ขู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนุ่นซอคอมเมนต์พม่าก็กว่าสบายดีสู่คนพอเอาข่อยแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้อง ขนมจีนขนมเส้นข้าวปุ้น น้ำยาป่าน้ำยาป่ามื้อนี้น้ำยาป่า มาเด้อครับพี่น้องน้ำยาป่ากินให้แซ่บกินจังไดต้องโรยพริกป่นครับโรยพริกป่นลงไป สูตรไผสูตรมันสะดอกว่าแล้วแต่มักเด้อครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาก็เริ่มให้ลิงเล็กนำแหน่เด้อครับผม Subscribe ลิงเล็กจักหน่อยเนาะครับผมเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผมมาเด้อซอยๆ คนมักเส้นคนมักเส้นลิงเล็กคือพากินแต่เส้นว่าซั่น ขนมจีนนะครับขนมจีน พูดไทยหน่อยว่าซั่น พูดไทยไม่ค่อยเก่งไม่ใช่ไม่ค่อยเก่งหรอกพูดไม่เป็น พูดแล้วมันก็จะตกลาว พะนะพะนะ บ่ใส่ผักเอาไว้กินแกล้ม มีสตอนำเด้ใส่สตอมี ต้นหอมผักชีมีแตงกวาเนี่ย ลิงเล็กทำเป็นชิ้นๆมาเด้อครับพี่น้องจวดจวดน้ำลิงเล็กเด้อ โคเลโคเลโคเลก่อน ซิมน้ำซิมน้ำ ก็กินได้อยู่เจ้านี่แต่ว่าบ่ค่อยแซ่บ ซื้อเข้ามาแล้วติเด้ เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นดอกครับแต่ว่าติเก่ง เด้อครับพี่น้องคำแรกแหกมานสวยคำใหญ่ๆมันสิเย็นจากน้ำหรือสิร้อนจากไฟซะแล้ว โอ้เข้าปากได้บ่นี่ เจ้านี่บ่ค่อยแซ่บ โอ้เสียงรถแหม คำแรกผ่านไปคำสองตามมาพี่น้อง ขนาดบ่แซ่บเด้อเนี่ย ผัก หอมบั่วก็กินได้ กินผู้เดียวกินจะได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อันเป็นติ้ว อันเป็นติ้ว คำตาสวด <laughs> กินคืออยากเนี่ย คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องว่าติคำใดก็เพื่อพี่เพื่อน้อง พี่น้องว่าบ่กินนำดอกเหลืองๆเอ้ย ผักส่วนหนึ่งพอดีกับบ่ส่วนพี่น้อง ขนมเส้นกับผักชีแซ่บเด้ ลบลบอย่ามาเข้าตา แนวแสบปากที่มาเข้าตาบ่ได้เด้ แนวเข้าปากที่มาเข้าตาเนาะพี่น้อง บ่แม่นแนว อยู่ได้แสบบึนๆซะแล้ว เด้อ แซ่บคัก พอแล้วบัดนี้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็สิขอลาลงเด้อบัดนี้ มือขวา มือขวามือซ้ายซาวใส่ไวๆ ซอยกัน ไปเลยเด้อครับพี่น้อง มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกับใหม่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับผม